สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่สระบุรี วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้วัดพระพุทธฉายอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี จะจัดงานตักบาตรเทโว ตั้งชื่อว่า มหัศจรรย์ข้าวต้มลูกโยนแห่งสระบุรี งานนี้เป็นงานใหญ่ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนต้องระดมสรรพกำลังกัน ที่เห็นอยู่นี้เป็นการประชุมครั้งแรก เชิญศิลปินแห่งชาติชาวอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรี คือคุณวินัยพันธุรักษ์มาร่วมประชุมด้วย หลังประชุมเสร็จ คุณวินัยได้รับแจ้งว่าคุณเอกพรจุ้ยสำราญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี จะเกษียณอายุราชการอีกสามวันข้างหน้านี้แล้ว คุณวินัยก็เลยร้องเพลงสดๆให้รองผู้ว่าเอกพรสองเพลง
มากนามนิยม นิลกา มุกดาบุษราคำคม
บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น
น่าชม ว่างามเหมาะสมดี
ดูแล้วน่าจะเป็นข้าราชการคนเดียวในปีนี้ครับ ที่มีศิลปินแห่งชาติมาร้องเพลงให้ฟังสดๆในโอกาสเกษียณอายุราชการ
คนเรานี่ดีได้ ที่ให้แก่คน ทั้งปวง
พิจารณาจากบุคลิก ต้องหาอะไรมาทำครับยังหนุ่มเหลือเกิน น้องลูกต่อมาไปพัทลุง นี่เป็นการแข่งโพน หรือแข่งขันตีโพน โพนเป็นกลองชนิดหนึ่ง เป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของจังหวัดพัทลุง โพนตีเพื่อบอกเวลาฉันอาหารของพระ ตีเพื่อเรียกประชุมแบบกำนันตีเกราะ หรือถ้าตีตอนกลางคืน เป็นการบอกว่ามีเหตุร้าย และที่ขาดโพนไม่ได้เลยก็คืองานชักพระ ซึ่งจัดขึ้นในวันออกพรรษา โพนคือเครื่องตีให้จังหวะการลากพระ สร้างความสนุกสนานให้กับขบวนลากพระ ชาวพัทลุงจึงต้องรักษาประเพณีการตีโพนเอาไว้ ปีนี้จะมีการแข่งขันตีโพนชิงถ้วยพระราชทานระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ ตุลาคม แข่งขันที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดพัทลุง คาดว่าจะมีโพนเข้าแข่งขันทั้งสิ้นเกือบ หนึ่งพัน ลูก ภาพที่เห็นอยู่นี้ เป็นบรรยากาศในงานจับฉลากประกบคู่ว่าใครจะดวลกับใคร สู้กันตัวต่อตัว ทีต่อที อย่างที่เห็นเนี่ยครับ กรรมการต้องมีความรู้เรื่องโพนอย่างลึกซึ้ง จึงจะได้รับเชิญให้เป็นกรรมการ การแข่งขันปีนี้ จะมีเด็กอายุห้าขวบ ยืนตีโพนบนเก้าอี้สู้กับผู้ใหญ่ด้วย ใครที่ชอบท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม วันที่ เจ็ดถึงสิบ ตุลาคมนี้ควรไปพัทลุงครับ นอกลู่ต่อมาไปร้อยเอ็ด คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี เป็นทั้งนางสาวไทย เป็นดารา เป็นพิธีกร และเป็นอีกหลายๆอย่าง รวมทั้งเป็นอาสาสมัครจิตอาสาทำงานเพื่อประชาชน ล่าสุด เธอเดินทางไปทำบุญบริจาคโลงศพที่วัดบุรพาพิราม อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้มาในชุดประธานมูลนิธิองค์กรทำดี ถวายโลงศพ ยี่สิบ โลง หลังจากเสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้ว ขณะกำลังเดินไปขึ้นรถ เห็นค้องใบใหญ่อยู่ใกล้ประตูวัด ตอนแรกไม่คิดจะตีค้อง แต่พอมองค้องอย่างพิจารณา เธอตัดสินใจเดินไปตีค้องเต็มแรงสามครั้ง เสียงดังกังวาน ถามคุณบุ๋มว่าทำไมจึงตัดสินใจตีค้อง เธอตอบว่าเพราะมีชื่อปนัดดาเขียนไว้ที่ค้อง คงเป็นผู้ร่วมบริจาคเงินซื้อค้องใบนี้ ซึ่งบังเอิญชื่อเดียวกับเธอ ฟังเสียงคุณบุ๋มครับ
ที่ตั้งใจตีค้องอันนั้นเนี่ยนะคะเป็นเพราะว่ามีชื่อปนัดดาอยู่บนค้องค่ะพอตีไปปุ๊บมันเป็นความเชื่อใช่ไหมคะว่าจะได้โด่งดังมีชื่อเสียงนานๆเหมือนค้องที่ดังกังวานอย่างเงี้ยนะคะก็เลยไปตีใบนั้นค่ะเพราะมีชื่อเราอยู่บนนั้นพอดีค่ะแต่ไม่ใช่ของบุ๋มนะคะ
ค้องใหญ่ เสียงดัง กังวาน น่าเชื่อถือ นอกลู่ต่อมาไปพิษณุโลก มาที่ศูนย์เรียนรู้บ้านหัวแท ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก กลุ่มแม่บ้านที่นี่รวมตัวกันทำขนมไส้ไก่เจ้าไก่แก้ว ทำดอกไม้ประดิษฐ์จากถุงพลาสติกรีไซเคิล ทำหมวกจักสาน และเลี้ยงไก่ชนพันธุ์เหลืองหางขาว ทำที่นี่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นการสร้างรายได้ให้ชุมชน ตามคำแนะนำของสมาคมท่องเที่ยวภาคเหนือของจังหวัดพิษณุโลก ที่เห็นอยู่นี้คือการทำขนมไส้ไก่เจ้าไก่แก้ว เป็นขนมมงคล ขนมโบราณ เจ้าไก่แก้วคือชื่อไก่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นขนมที่คล้ายขนมกง ประกอบด้วยถั่วเขียวกระเทาะเปลือก ข้าวตอก น้ำตาลปี๊บ แป้ง กะทิ น้ำมันพืช นวดให้เข้ากัน แล้วนำมาทอด ขายในราคา หกชิ้น ห้าสิบบาท ใกล้ๆกับเตาทอดขนมไส้ไก่เจ้าไก่แก้ว มีไก่ชนพันธุ์เหลืองหางขาว พันธุ์เดียวกับไก่ชนของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอยู่หลายตัว เป็นสินค้าคุณภาพดี ขายดีของที่นี่ ตัวนี้ลุงทองยอดกลีบบัว บอกว่าเป็นไก่แสนรู้ สามารถขันได้ตลอดเวลาที่สั่งให้ขัน ผู้สื่อข่าวขอให้สั่งให้ขัน ปรากฏว่าเสียงขันกลายเป็นเสียงของลุงทองยอด ลุงให้เหตุผลว่าวันนี้ไก่เจ็บคอ ลุงต้องขันแทน
ขันหน่อยขันหน่อย
จะพูดยังไงรู้ไหม
ทำไมเจ้าของต้องขันเองครับ
วันนี้มันคอมันเจ็บครับเลยมันบาดเจ็บเลยวันนี้เลยขันไม่ได้ครับ
สนใจซื้อไก่ชนพันธุ์เหลืองหางขาว และขนมไส้ไก่เจ้าไก่แก้วติดต่อได้ทางโทรศัพท์
ครับ
ขันหน่อยขันหน่อย
จะพูดยังไงรู้ไหม
ลุงทองยอดสุดยอดจริงๆครับ นอกลู่ต่อมาไปเชียงใหม่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลท่ากว้างอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ ป้องกันอุบัติเหตุน่าเศร้าเด็กเล็กจมน้ำตายด้วยการเปิดสอนเด็กอายุ สามถึงห้า ขวบในสังกัดทุกคนให้ว่ายน้ำเป็น เด็กๆมีความสุขมาก สอนตั้งแต่ขั้นเริ่มต้น ใช้ขาและเท้าตีน้ำบนบก อุบัติเหตุอีกอย่างหนึ่งของเด็กเล็กก็คือการเสียชีวิตในรถรับส่งนักเรียน เนื่องจากหลับในรถแล้วคุณครูหรือคนขับไม่เห็น เสียชีวิตในรถเพราะขาดอากาศหายใจ ที่นี่จึงสอนให้เด็กรู้จักวิธีบีบแตรเพื่อเรียกคนให้มาช่วย เนี่ยครับ สอนทีละคน กดแตรให้ถูกจุด
กดปุ่มสีแดงลูกกดปุ่มอ่าแล้วแล้วกดแต่เลยลูก
สอนแบบนี้เด็กๆสนุกครับ ได้ทำด้วยตัวเอง ทำแล้วไม่ลืม นอกจากนั้น ที่นั่งในรถตู้ ซึ่งเป็นรถนักเรียน ก็รื้อเก้าอี้ออกแล้วทำที่นั่งแบบรถสองแถว คนขับและคุณครู ไม่ว่าจะมองจากด้านหน้า หรือมองจากด้านหลัง ก็จะเห็นเด็กทุกคน เด็กจะไม่ถูกทิ้งไว้ในรถ
อันดับแรกคือการช่วยเหลือตนเองในการกดสัญญาณไฟฉุกเฉินเพื่อให้แจ้งเหตุว่าให้บุคคลภายนอกได้รับทราบว่ามีรถมีความผิดปกตินะแล้วก็สอนให้เด็กกดแตร ให้เรียกเพื่อเรียกร้องความสนใจจากบุคคลภายนอกให้มาช่วยเหลือครับคือปรับเบาะให้เกิดมุมอับน้อยที่สุดสองคือมาตรการการเปิดกระจกทิ้งไว้ขณะจอดรถในในเวลากลางวันเพื่อป้องกันเด็กอากาศขาดอากาศหายใจถ้าเกิดมีปัญหาจริงๆแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เคยมีครับ
คุณพ่อคุณแม่และปู่ย่าตายายคงสบายใจขึ้นเยอะครับ นอกลู่ส่งท้ายไปนครศรีธรรมราช จำคุณลุงสำเนียงศรีเมือง คุณลุงยอดนักประดิษฐ์แห่งอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ไหมครับ คนที่สร้างเครื่องบิน ขับขี่เฉิดฉาย ขวัญใจเด็กๆในหมู่บ้านนะครับ ล่าสุด คุณลุงสำเนียงมีสิ่งประดิษฐ์ชิ้นใหม่มาโชว์อีกแล้ว นี่ครับ ใช้งบประมาณก่อสร้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เฉิดฉายได้แบบเดียวกับเครื่องบิน ใช้เครื่องยนต์รถมอเตอร์ไซค์เก่า เสียงจะเป็นแบบเสียงมอเตอร์ไซค์ ดูครับ เฟอร์นิเจอร์เครื่องประดับ full option จริงๆ มีทั้งห่วงยางชูชีพ เสื้อชูชีพ และที่ขาดไม่ได้ ต้องมีสมอเรือ เอาไว้ใช้ตอนจอด
อืม
ถามลุงว่านี่เรือหรือรถ ฟังลุงตอบครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อย่างบอกไม่โตกเลยว่ารถว่าเรือมันมันมันถึงถึง รถก็ได้เรือก็ได้
เหรอ
เออไม่รู้เรียกรถก็ไม่โตกเรือก็ไม่โตก
<laughs> แล้วทำไว้ทำอะไรอ่ะ
ว่าแค่ตรงนุกเด็กไปได้หัวได้เลยได้หลับเด็กเถียวเท่าว่าติดเด็กเต็มเลยจะวิ่งแค่กันนะ
เออ
ลุงเป็นคนสร้างเองแท้ๆครับ แต่ไม่ทราบว่านี่เรือหรือรถ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ ข่าวนอกลู่